สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่องยูทูบครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มนะครับ ที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube ซึ่งกลุ่มนี้ครูเอกชอบนะเพราะว่าเป็นเลขที่ ครูเอกแบบ เคยใช้แล้วก็ใช้มาเยอะแต่ว่า แนวทางมันค่อนข้างจะ สุดโต่งเหมือนกันนะสำหรับกลุ่มเลขนี้ก็คือ เก้าเก้าเก้าหนึ่ง นะครูเอกตั้งชื่อว่าปักหลักสรรสร้างจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะประกอบไปด้วยเลขคู่แค่สองคู่นะก็จะมีคู่เก้าเก้านะครับเพราะมันจะมีซ้ำเนาะแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะ เลขตองนะเลขตองที่เขาว่ากันเลขตองมันจะเป็นยังไงใช้ซ้ำๆบางที่ก็บอกไม่ดีแต่บางที่ก็บอกโหเนี่ยใครๆก็แสวงหานะอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับอ๋ออีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้คือกลุ่มเลขสามตัวนะหนึ่งเก้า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 หนึ่งเลขคู่และเลขสามตัวเนี่ยครูเอกทำเป็นอ่าเรียกว่าอะไร playlist ไว้ให้แล้วในช่องครูเอกนะ playlist จะได้หาง่ายๆเข้าไปใน playlist อ่ะมันจะได้แบบ search ได้ง่ายๆขึ้นนะครับเข้ามาในช่องแล้วก็ไปที่ playlist เลขคู่ลำดับนะก็จะเป็นเรื่องราวของเลขคู่แล้วก็เลขรีวิวเลขกลุ่มสามตัวเนี่ยก็จะมีไว้แยกแต่สี่ตัวนี่คงไม่ทำนะครับ <laughs> เพราะมันเยอะมากนะครับเก้าตอนนี้เก้าร้อยกว่าแล้ว นะครับก็ search หาได้เลยในช่องนะมันเจออยู่แล้วนะครับเลขกลุ่มและเลขเลขกลุ่มสามตัวและเลขสองตัวกลับไปดูได้นะอ่ะมา พอครูเอกตั้งชื่อว่าปักหลักสรรสร้างแน่นอนว่าพูดถึงแนวคิดวิธีการตัดสินใจของเขานะครับ ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนคนลงท้ายเลขหนึ่งครับเมื่อเลขหนึ่งไปกำกับ เลขเก้าที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรคนลงท้ายเลขหนึ่งนะจุดเด่นก็คือเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับจิตใจกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นและก็แน่วแน่นะนี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยก็คือเขาเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอนะจะต้องงี้งี้เป็นคนหัวแข็งเปลี่ยนแปลงความคิดค่อนข้างยากแล้วก็เขาเรียกว่า ถ้าพูดถึงความตึงเนี่ยก็โหยืนหนึ่งอะ <laughs> เอาง่ายง่ายๆคือ คนเหล่านี้ก็คือแบบ ใจร้อนด้วยจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่ข้อเด่นในด้อยก็คือมันมีความชัดเจนครับก็คือ เขาเป็นคนห้าสิบ ห้าสิบสำหรับผมห้าสิบไม่ใช่แบบครึ่งหนึ่งก็คือคือถ้าคุณถามเขาเนี่ยมันมีแค่สองคำตอบ เอากับไม่เอาทำกับไม่ทำถ้าคือไม่ทำก็คือไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ทำถ้าคือทำคือทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีการบิดพลิ้วแน่นอน แต่เวลาถามคุณจะได้สองคำตอบเสมอ เอากับไม่เอาทำกับไม่ทำนะมันเป็นแบบผมเลยสำหรับผมอะถ้าใครใครถามผมเรื่องหนึ่งคือห้าสิบ ห้าสิบ มันมีแค่สองคำตอบมันจะไม่มีแบบลำดับนู่นนี่นะไม่มีลำดับไม่มีการแบบอ่ะนานๆทำทีไม่ถ้าทำคือทำยาวแต่ถ้าไม่ทำคือไม่ทำเลยถ้าคุณจับทางคนเลขหนึ่งได้ถือว่าเออโอเคจะรู้คุณจะรู้ว่าเออจะต้องยังไงกับคนคนนี้แต่แน่นอนว่าอีกอย่างนึงคือถ้าคุณกำลังแข่งขันกับเขาอย่าไปในทางที่เขากำลังเป็นอยู่หรือทางที่เขาเก่ง เพราะยังไงคุณเขาก็ไม่ยอมคุณแน่ๆ <laughs> นะครับก็ลองพิจารณาดูนะคนลงท้ายเลขหนึ่งนะถ้าชอบนะถ้าใครขาดความมุ่งมั่นไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความตั้งใจไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแน่เนี่ยเลขหนึ่งท้ายเนี่ย ชัดเจนนะครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขเก้าแนวคิดนะ เป็นคนที่มีความคิดฉับพลันกว้างไกลจินตนาการดีเยี่ยมนะครับคิดอะไรนอกกรอบมุมมองแปลกใหม่อ่าไม่มีแบบแผนตายตัว นี่คือบางคนเห็นเอ๊ะหนึ่งกับเก้ามันน่าจะขัดกันนะ แต่ถ้าเกิดว่ามามองมองร่วมกันคือเขาเป็นคนเอาฐานเป็นเลขหนึ่งก่อนถ้าเขาตัดสินใจทำอะไรเขาสามารถแตกยอดสิ่งที่เขาอยากจะทำนะให้ออกไปเยอะๆเนี่ยมากมายได้เพราะฉะนั้นคนเลขนี้ ถ้าเกิดว่าตัดสินใจทำอะไรแล้วนั่นคือชัดเจน จะไปทางไหนจะเอาไงยังไงก็เสร็จยังไงก็สำเร็จเป็นเลขคู่หนึ่งที่เด่นเรื่องของการสำเร็จและการขึ้นไปสู่ตำแหน่งหรือว่าจังหวะชีวิตที่แบบอยากจะพุ่งทะยานน่ะได้เก่งมากๆคือโฟกัสแล้วไปเลยโฟกัสแล้วไปเลยอ่ะนึกออกใช่ไหมก็ไปเลยวิธีไหนก็ได้ขอให้ไปแล้วเป็นแล้วเป็นเลขเก้าด้วยไม่ใช่เลขแปดเลขแปดนี่คือจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าถ้าเลขเก้าทีไปเฉพาะทางที่เขาไปได้ทำได้แล้วต่อยอดไปเรื่อยๆนี่คือเก้าหนึ่งไม่แปลกใจที่คนเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะจะขึ้นเร็วไปเร็ว เพราะเขามีแนวทางที่หลากหลายเพราะเขาโฟกัสไปแล้วว่าจะต้องทำอะไรแล้วเอาเส้นทางนั้นทำไงก็ได้ให้เราอะไปสู่เส้นทางเนี่ยยังไงก็ได้ให้ไปสู่ชัยชนะ นะครับผมว่าเก้าหนึ่งอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องการแข่งขันผมว่าเด่นกว่าสามเก้าอีกนะที่บอกว่าเออเลขสามเก้าเลขเลขแบบ เออ ไปสู่ชัยชนะอะไรเงี้ย โอกาสสู่ชัยชนะแต่ว่าเก้าหนึ่งนี่คือปักหลักแล้วทำให้ได้ มันก็เลยถ้าถ้าใคร ไม่ชอบนะไม่ชอบสามเก้านะมาเอาเก้าหนึ่งแทนก็ได้ <laughs> นะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าอีกครับยังไงก็ได้ให้ถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ย ให้ไปสู่สายตาคนอื่นยังไงก็ได้วิธีไหนก็ได้ให้คนอื่นรับรู้เพราะนั้นเก้าเก้าหนึ่งท้ายก็เลยยิ่งไปเร็วเข้าไปใหญ่เลยถ่ายทอดวิธีการของตัวเองอยากทำตัวเองเป็นทั้งคนที่ริเริ่มทำของตัวเองเองแล้วก็ลงมือทำเองหรือจะเป็นคนที่ ถ่ายทอดไอเดียของตัวเองไปให้คนอื่นทำเขาก็ทำได้ นะครับวิธีการเวลาเราฟังเขารู้สึกโอ้โห ทีแรกเรารู้สึกว่ามันยากแต่พอเขาอธิบายเราไปเรื่อยๆรู้สึกแบบ เออทำไมทำไปได้ทำไมถึงแบบมีช่องทางนี้ได้เออเป็นแนวคิดที่มันใหม่ๆไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าสมมุติว่าเส้นชัยอยู่ตรงเนี้ยนับหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยนะไอ้เส้นชัยอยู่ตรงไหนเขาก็พุ่งเป้าไปแต่เราที่เราถ้าเราทำงานร่วมกับคนเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่งเรารู้สึกว่า มันยากนะนายเออนายจะทำยังไงแล้วคนเก้าเก้าหนึ่งก็จะแบบอธิบายวิธีทางให้เราไปว่าเออไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรารู้สึกแบบเฮ้ย ไอ้นี่ไม่ธรรมดาไอ้นี่ต้องพาพวกเราไปได้แน่เลยเป็นผู้นำที่ดีด้วยนะ นี่คือที่มาของเก้าเก้าหนึ่ง แล้วพื้นฐานการทำงานเป็นเลขเก้าอีก ไม่สนด้วยไม่สนว่าจะต้องทำยังไง ให้มันสำเร็จ แล้วไม่สนด้วยว่ามันต้องดีหรือเปล่า วิธีการคือเน้นความสำเร็จครับไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นว่าต้องดีกว่าคนอื่นไม่ได้เน้นว่าต้องเยอะกว่าคนอื่นไม่ได้เน้นว่า คือไม่ได้เน้นว่าจะต้องได้ที่หนึ่งตลอดแต่เน้นว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ต้องสำเร็จ วิธีไหนก็ได้ยังไงก็ได้แบบไหนก็ได้ให้สำเร็จ อ่าอย่างเลขเก้าเนี่ยผมชอบเทียบกับการวิ่งมาราธอนนะ ถ้าเกิดว่าเป้าคุณอยู่ที่เหรียญทองคุณได้เหรียญทองแต่คุณไม่จำเป็นจะต้องได้ที่หนึ่งนี่ นึกออกใช่ไหมก็ให้วิ่งเข้าในลำดับที่ อา หนึ่งถึงร้อยอย่างเงี้ยได้เหรียญทอง เขาอาจจะได้วิ่งได้สักเก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยเก้าสิบห้า แปดสิบอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงมันก็อาจจะแบบดีกว่าคนได้เหรียญเงิน นิดเดียวอ่าแต่ฉันได้เหรียญทองเพราะเป้าหมายฉันอยู่ที่เหรียญทอง ฉันไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดแต่ฉันอยู่ใน เลเวลนั้น นึกออกใช่ไหมเออประมาณนี้คนเลขเก้า เก้าเก้าหนึ่งจะเป็นประมาณนี้เมื่อไหร่ที่แน่วแน่สิ่งไหนแล้วสิ่งนั้นต้องเกิด นะครับจึงเป็นที่มาที่ผมตั้งชื่อว่าปักหลักสรรสร้างวิธีการไหนก็ได้ ขอให้เป้าหมายเราชัดเจน วิธีไหนเอาหมดยกเว้นวิธีที่เป็นไปไม่ได้นะ เขาจะหาทางที่เป็นไปได้ข้อดีของเก้าเก้าเก้าหนึ่งคือสร้างสรรค์วิธีการที่เป็นไปได้ อ่านะครับอันนี้คือส่วนท้ายส่วนบุคลิกด้านหน้า อันนี้มันค่อนข้างจะจริงๆถามว่า จะต่างกันไหมมันก็ต่างกันนะเพราะว่ามันตำแหน่งก็ต่างแต่ว่าถ้าเป็นมุมมองผมอะอย่างเช่นพวกเลขแบบพวกหน้าตาอ่อนหวานอ่อนโยนอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นสอง สี่ หกอะไรอย่างงี้นึกออกไหมแต่เก้าเก้าหนึ่งก็หาวิธีการให้มันสำเร็จซึ่งดูแล้วมันดูดีนะแต่บุคลิกภายนอกเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยสนใจเรื่องของการ แต่งตัวเท่าไหร่เขาแต่งไงก็ได้สไตล์เขาอะเก้าเก้าเก้านี่คืออินดี้อยู่แล้วคือถ้าดีก็ดีไปเลยถ้าไม่ดีก็ก็ผมสไตล์เนี่ยนะครับแต่แน่นอนว่าเขาจะไม่แต่งตัวที่แบบดูประหลาดจนแบบ คนจะแบบ มันอาจจะแต่งตัวดูล้ำๆหน่อยเออเป็นแฟชั่นแฟชั่นแต่ว่าอาจจะดูไม่เหมือนใครไม่ไม่มีใครเหมือนก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบ เข้าเทรนด์อ่ะเขาไม่จำเป็นต้องแต่งให้เข้าเทรนด์แต่งในแบบสไตล์ถึงแต่ว่ารับได้นะไม่ใช่แบบแต่งอะไรก็หยิบอะไรมาใส่ผ้าชิ้นเดียวอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะเออไม่ใช่ประหลาดขนาดนั้นนะก็คือแต่งตัว ก็รับได้แหละเออก็รับได้แต่คือมันแค่ไม่เหมือนชาวบ้านผมว่าก็สายแฟชั่นเหมือนกันสายแฟชั่นซึ่งการแต่งแบบแฟชั่นเนี่ยบางทีมันแต่งปกติมันก็ มันก็ไม่เหมือนปกติอะนึกออกไหม แต่ถามว่าคนเห็นแล้วรับได้ไหมอย่างเช่นอ่ะ คือคล้ายๆคนแต่งคอสเพย์แต่ไม่ใช่คอสเพย์แบบเต็มขั้นนะ เออนะมีความเป็นสไตล์เหมือนเด็กวัยรุ่นนะผมว่าสไตล์แบบนี้วัยรุ่นน่าจะชอบนะ แต่ทีเด็ดของบุคลิกเขาคือเขามั่นใจมากไม่ว่าเขาจะแต่งไงเขาจะอาศัยความแบบ เชิดนะมั่นใจ ทำให้เข้าถึงค่อนข้างยากนะคนคนนี้ นึกภาพเวลาเราไปเจอคนที่แต่งตัวแบบ fierce มากๆอ่ะเป็นคนที่แบบ ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วแบบ เออ เหมือนเราเจอคนแต่งคอสเพย์แล้วก็แบบว่าหน้าตาตึงๆอ่ะเฮ้ยพูดได้หรือเปล่า <laughs> เนี่ยเออมันจะรู้สึกว่า ด้วยความล้ำของเขาทำให้มันดูต่างไปจากคนอื่นมันทำให้รู้สึกว่า เออแต่งตัวแบบนางพญาเออแบบราชามาเลยเหมือนข่าวช่วงนี้นะ <laughs> ผู้วิเศษนะเออเข้าถึงยากอะไรเงี้ยคือความเข้าถึงยากมันไม่ได้เกิดจากการที่เป็นเก้าเก้าสาธุนะ ความรู้สึกของผมที่เป็นเก้าเก้าเนี่ยเพราะเขาจะแต่งตัวที่แบบมันดูล้ำๆอ่ะดูไม่ค่อยเหมือนใครแล้วยิ่งเป็นเก้าหนึ่งในพื้นฐานเอกลักษณ์ด้วยเนี่ยยิ่งดูมั่นๆน่ะมันก็เหมือนจะเข้าถึงยากอ่ะคนมั่นใจอะเนาะเออกลุ่มเนี่ย ไม่ใช่ว่าเก้าเก้าสาธุแน่นอนไม่ได้แบบแต่งตัวเหมือนพระแน่นอนสำหรับผมนะผมมองว่าเออมันเป็นลักษณะของคนที่แบบมั่นใจในการแต่งตัวสไตล์ตัวเองอะไรประมาณนั้น นะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะเรื่องเสริม เรื่องแรกเรื่องความรักแล้วกัน แน่นอนเขาเป็นคนที่ต้องมองอะไรที่มันถ้าสมมติเขาโฟกัสว่าอยากจะมีแฟนเขาก็ต้องได้แฟนในสิ่งที่เขา ที่เขาคิดไว้แล้วค่อนข้างจะเลือกนานเหมือนกันนะ นึกออกใช่ไหมก็เลือกนานแต่ถามว่าปิดกันไหมเขาไม่ปิดนะเขาก็เลือกไปเรื่อยแต่เลือกนานไงไม่ลงสักที <laughs> ประมาณนั้นมันต้องใช่คนนี้คนนี้คนนี้ตามสไตล์ถ้าไม่ใช่เขาก็ปล่อยผ่านเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร วันนั้นถามว่า ถ้าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้จริงๆอ่ะมันก็ไม่นานหรอก นะมันอยู่ที่เขาอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้คนอื่นจะเข้ามาบุคลิกแบบเนี้ย ก็คือมันต้อง born to be จริงๆอ่ะเกิดมาชอบคนสไตล์แบบนี้จริงๆแบบเก้าเก้าหนึ่งจริงๆมันถึงจะแบบเข้ากันได้นะ เรื่องความรักก็เลยมองว่าอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาอยากจะได้หรืออยากไม่อยากจะได้ยังไงแต่ส่วนตัวมันก็คือเรื่องอารมณ์อารมณ์อะไรพวกนี้ อาจจะแบบคนเข้าถึงยากหน่อยนะครับความรักก็ ประมาณนี้นะส่วนเรื่อง การเงิน เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ เอ่อเรียกว่าแสวงหาการเงินแบบสุดๆนะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่า ชีวิตมันต้องได้เงินน่ะเขาก็หาได้ดีดนิ้วเลย ปุ๊บปุ๊บก็มาเลยแต่เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบถวิลหาว่าจะต้องได้เงินคือเขาเป็นคนที่ เราทำงานไปเราตั้งใจมุ่งมั่นในสิ่งที่เราอยากเป็นไปแล้ว วันหนึ่งสิ่งนั้นมันจะทำมาซึ่งรายได้ของเราเองอะไรประมาณนั้นน่ะเขาชอบมีความเป็นตัวเองแบบนี้อินดี้หน่อยๆนะ ก็ถ้าเกิดว่าบอกให้เขาไปหาเงินตั้งใจหาเขาก็หาได้ครับ ถ้าแบบ ฟิกเฉพาะเรื่องการหานะเต็มสิบผมให้แปด ก็ถือว่าโอเคนะก็คือได้ตามเป้าแล้วก็อาจจะได้ เยอะหรือมากนั่นก็เป็นกำไรประมาณนั้นแต่ถ้าถามว่าเรื่องของการบริหารจัดการอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่ได้ถึงกับเก่งมากแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายนะเต็มสิบก็ให้แปดเช่นเดียวกันภาพรวมกลุ่มเนี้ยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดทางการเงินก็เต็มสิบก็ให้แปด ถ้าเป็นคนที่แบบสตาร์ทอัพเริ่มต้นใหม่ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายเท่าไหร่ก็ นั่นแหละก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้อยากเร่งหาแต่ก็ไม่ได้อยากให้ตัวเองลำบาก นะครับประมาณนั้นส่วนถ้าเป็นคนมีเงินมีทองโอ้นี่สบายเลย นะครับเขาก็อยู่ได้ติดลมยาวๆนะตัวเลขก็จะเขียวอยู่ตลอดนะครับแต่ก็จะไม่ได้แบบทะเยอทะยานให้มันได้มากกว่านั้น นะครับผมก็ภาพรวมของเลขกลุ่มนี้ก็ประมาณนี้นะลองพิจารณาดูครับว่าชอบไหมเลขตองเลขตองดีไหมสำหรับผมผมมองว่าผมไม่ค่อยสนใจตอนนี้ว่ามันจะตองหรือจะไม่ตองหรือจะเป็นเลขเดี่ยวยาวๆหรือจะอะไรเนี่ย คือยิ่งเป็นคนเลขที่มันเป็นตองหรือว่าเป็นเลขนั้นน่ะทั้งเบอร์น่ะผมมีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นสไตล์ของเลขเดี่ยวนั้นน่ะ การคิดการตัดสินใจมันก็ไม่ได้แปลกทุกคนมีสิทธิ์เป็นแบบนั้นได้หมด คนตั้ง เจ็ดพัน ล้านคนเนาะ <laughs> รหัสมันก็อาจจะสลับกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านแบบเราจะไม่ค่อยไปค่อยติดใจโอ้โหเลขนี้เลขตองนะเลขตองเป็นคนแบบนี้ไม่ค่อยน่าใช้อะไรเงี้ยสำหรับผมใช้ได้หมดครับถ้าสไตล์ที่ผมอธิบายหรือว่ารีวิวให้คุณฟังไปนะมันเข้ากับชีวิตคุณหรือว่ามันเหมาะเอ้ยชอบสไตล์แบบเนี้ยคุณก็ใช้เลยครับ ไม่ต้องไปกังวลกับมันนะ โอเค ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ